ห้ามพลาดสำหรับท่านที่เสพติดความสะใจและจินตนาการอันเร่าร้อน มู่หลงเหวยว่านลิขิตหวนลักในรูปแบบหนังสือเสียงและอีบุ๊กซื้อได้ที่เมบแล้ววันนี้ หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างได้ดูกันแล้วใช่ไหม ชื่อเรื่องไทยก็คือสาวไทยข้ามภพป่วนใจท่านแม่ทัพนะคะ อย่าลืมดูการสนับสนุนผลงานของเด็กไทยด้วยนะคะ น้องลิซ่าอาริชาค่ะสำหรับชื่อจีนของน้องมีนะคะ น้องใช้แซ่หวงนะเพื่อนๆหวงลี่ซานะคะ แล้วก็พระเอกของเรื่องก็คือจินเฉียนวี่ค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดจะไป search ข่าวของน้องลิซ่าอลิชานะคะ ก็ต้องไป search เป็นภาษาจีนบนแพลตฟอร์มโซฮูหรือว่า 163 นะคะ ก็คือหวงลีซาค่ะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ ชื่อจีนแล้วแปลเป็นไทยมาแบบเด๊ะๆก็คือการกลับชาติมาเกิดของสาวไทยทำให้หัวใจของนายพลเต้นละรัวค่ะ โอ้โห ยาว ยาวเหยียดเลยนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ การกลับชาติมาเกิดของสาวไทยทำให้หัวใจนายพลเต้นละรัวนะคะ นี่คือชื่อที่แปลมาจากชื่อภาษาจีนอีกทีหนึ่ง แต่ว่าชื่อไทยที่เป็น Official ที่พวกเรารู้กันในประเทศไทยก็คือสาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็จะเป็นประเภทของการกลับชาติมาเกิด แล้วก็มีความโรแมนติกหวานซึ้งนะคะ นี่คือธีมของมินิซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ก็สำหรับพระเอกก็หล่อมากเลยนะคะ โอ้โห บางทีบางฉากรู้สึกว่าแต่งหน้าแรงกว่าน้องลิซ่าของพวกเราซะอีกค่ะ แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเพื่อนๆดูได้ที่ไอฉีอีนะคะ รอบปฐมทัศน์ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะ ที่ผ่านมาแล้วเพื่อนๆได้ดูฟรีประมาณ 9-10 ตอนนะคะ แล้วนอกนั้นก็ต้องค่อยๆ รอดูไป แต่อย่างไรก็ตามนะคะแอดวานก็ได้ดูจนจบแล้วจบดี happy มากเพื่อนๆค่ะสำหรับเรื่องนี้อย่าลืมดูกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็นำแสดงโดยนะคะคุณลิซ่าอลิชานะคะแอนไฮส์นะคะรับบทเป็นปริยาค่ะอุ้ยเวลาเรียกชื่อปริยาปริยาทีไรมันก็มีความรู้สึก แบบไม่เข้าพวกเนาะเหมือนเราแบบไม่ชินไงดูซีรีส์จีนมาไม่เคยมีชื่อปริยาปริยานะคะ แต่พอในเรื่องเนี่ยก็คือชาวจีนหรืออาจจะดูเวอร์ชั่นพากย์อะนักพากย์เขาพากย์ปริยานะคะก็เป็นแบบโอ้โหรอเรือมาเต็มเลยนะคะ <laughs> แล้วก็พระเอกของพวกเราก็มีความแบบหน้าหวานมากหล่อเนาะเออจริงๆแล้วคุณจินเฉียนวีนี่เขาก็หล่อดีนะคะ แล้วอย่างไรก็ตามค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มีสภาสบายมังกรนะคะ แล้วก็มีรูปภาพ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าทำไมรูปของท่านแม่ทัพถึงไปอยู่ในวัดแห่งนั้น น่าจะเป็นเขาจะโฟกัสว่าเป็นวัดอรุณหรือเปล่าเอ่ย ชื่อเล่นนะคะของปรียาของพวกเราชื่อว่าบัวค่ะ ดังนั้นก็แอดวานจะเรียกว่าแม่หญิงบัวแล้วกันนะคะ ปรียานะคะก็เป็นเหมือนกับผู้ประกาศข่าวจากประเทศไทยนะที่เหมือนกับแบบกำลังทำรายการอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ จากนั้นก็พกติดตัวจริงๆแล้วคือด้วยความเป็นมินิซีรีส์ไงก็จะไม่คิดอะไรมากเพื่อนๆ เพราะว่าอยู่ๆแล้วนางเอกของเราจะพกของที่ของรักของหวงนะคะของที่แบบคนที่เรารักมอบให้ไปทุกที่เลยหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่นะ ในชีวิตประจำวันเราก็ไม่ได้พกแบบนี้ใช่ไหม แต่นางเอกนั้นจะพกไอ้สบายมังกรนะคะ ไปทุกที่กับนางเอกของพวกเราเลยนะคะ จากนั้นก็ถูกดึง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 ค่ะ ดูดเข้าไปในรูปนะคะ ตามไอเนี่ยตามที่เหมือนกับมันเชื่อมกันนะคะ คือผ้าไหมที่เป็นลายปักมังกรของนางเอกนะคะ ก็โดนดึงนางเอกเข้าไปที่นั่น แล้วนางเอกก็ไปรอยโผล่ที่อาณาจักรต้าเยี่ยนนะคะ แล้วก็ใช้ชื่อจริงของประเทศไทยนะเพื่อนๆคือแคว้น แต่ก่อนเนี่ยอาณาจักรหนานซางอ่ะก็คือเนี่ยแหละทางไทยที่เราตั้งอยู่เลยนะคะก็ดีเนาะ ก็ยังคงอิงประวัติศาสตร์บ้างนะคะ จากนั้นก็คือในตอนนั้นน่ะต้าเยี่ยนนะคะ ก็นำโดยท่านแม่ทัพเนี่ยกำลังอยู่ในภาวะสงครามเลยล่ะค่ะ ก็เช่ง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 กันอยู่ แต่ว่าตัวพระเอกของพวกเรานั้นคือความรู้สึกเร็วไง ก็มองเห็นว่าท้องฟ้ามันปั่นป่วนนะคะ แล้วนางเอกเนี่ยก็ล่วงลงมานะนางเอกก็มีอ้ายนิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็พระเอกก็ไปมาโอ้โหช้อนตัวรับมา แล้วก็หมุนหมุนหมุนนะคะ โอ้ยแต่แล้วได้มาอีกหนึ่งนะคะหนึ่งฉากที่เป็นฉากโรแมนติกค่ะมาดูนะคะสบายมังกรกันหน่อยนะคะสบายลายมังกรเนี่ยเป็นมรดกตกทอดนะคะของตระกูลค่ะ ที่นั่นนะคะนางเอกของพวกเราก็เลยได้รับความช่วยเหลือนะคะจากท่านนายพลเหวินฉีเนี่ยแหละค่ะเหวินชู ผู้มีใบหน้าเย็นชา เพราะว่าท่านย่าของเขาก็ได้สั่งเอาไว้แล้วว่าในอนาคตนะ ถ้าเจอแบบผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ จะต้องปกป้องนางด้วยชีวิต นี่ก็คือท่านผู้อาวุโสสั่งไว้ก่อนตุยลิเย่แล้วทำให้พระเอกของพวกเราพอเห็นสัญลักษณ์นะคะก็คือเห็นผ้าปักลายมังกรอะไรเงี้ยก็เลยดีกับนางเอกด้วยแต่ถึงแม้ว่าในตอนแรกจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นไส้ศึกหรือเปล่าแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เสื้อผ้าของนางเอกของพวกเราก็ไม่เข้าพวกนะคะไม่เข้าพวกแต่ก็หลังจากนั้นก็มีเปลี่ยนบ้างเป็นชุดจีนนะคะก็น่ารักดีนะน้องเขายิ้มเป็นยิ้มสยามมากเลยนะคะ คือพวกเราอะยิ้มเยอะนะเป็นประเทศที่ยิ้มเยอะนะคะนางเอกของพวกเราก็เลยยิ้มเยอะ present นะคะ Thailand แดน smile ไปนะคะแล้วก็มีหลายๆฉากแล้วก็คำพูดที่น่ารักตลกมากเลยนะคะมือถือเนี่ยพระเอกของพวกเรา บอกว่ามันเป็นอะไรนะคันช่องนะคะคันช่องสวรรค์เป็นแบบกระจกสวรรค์อะไรก็ว่าไปเพราะว่านางเอกของพวกเรานั้นอัดวิดีโอไงใครทำไม่ดีกับเธอไว้เธอก็อัดแล้วก็เอาไปโชว์นี่ไงหลักฐานดูสิแล้วก็ พระเอกแล้วก็คนอื่นๆในยุคสมัยโบราณก็บอกว่าอุ้ยแต่แล้วนี่เป็นแบบคันช่องสวรรค์อะไรเงี้ยคันช่องแดนสวรรค์เลยนะคือเห็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นโน่นนี่นะคะแล้วทีนี้เนี่ยพอทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันมันก็มีแผนการหลายอย่างเรื่องนี้มีกลิ่นอายของแฟนตาซีด้วยนะมีแบบเวทมนต์อีกนิดหนึ่งก็ จะเข้าขั้นหนังผีแล้วเพื่อนๆอีกนิดหนึ่งนะคะเพราะว่ามีท่านผู้อาวุโสผู้ทำพิธีโน่นนี่มีคำทำนายก็มามีอะไรก็มาคือรู้เลยว่าเป็นการเขียนบทโดยที่มีคนไทยอยู่ในทีมนั้นด้วย <laughs> มีเรื่องราวของเวทมนต์นะคะอีกนิดเดียวบอกแล้วว่าจะเป็นหนังผีที่สามารถจะสวดแบบ มีคาถาอักขระโน่นนี่นะคะแล้วนางเอกของพวกเรานะคะมีอะไรที่เด็ดๆบ้างก็คือนางเอกของพวกเรานั้นรู้วิชาแพทย์ด้วยเพื่อนๆดังนั้นพอไปที่นั่นแล้วนะคะก็ได้ช่วยเหลือค่ายทหารของพระเอกเนาะเหล่าบรรดาทหารที่แบบบาดเจ็บนางเอกของพวกเราก็ไปฆ่าเชื้อนะคะทำแผลอบรมให้คำแนะนำแล้วก็เรื่องราวของการทำอาหารแห้งที่แบบสามารถจะกินได้นานแล้วก็ประทังชีวิตของเหล่าบรรดาทหารที่โดนล้อมอยู่อะไรอย่างนี้นะคะซึ่งก็ทำให้พระเอกแล้วก็คนที่เป็นแม่ทัพที่เป็นคู่ใจพระเอกอีกทีหนึ่งเนาะองครักษ์แม่ทัพต่างๆแล้วก็เหล่าบรรดาทหารก็ค่อยๆแบบรักนางเอกโอ้แม่นางปรียานี่สุดยอดเลยแม่นางปรียานี่คือแบบโอ้โหเทพธิดาของพวกเรานะคะก็สรรเสริญกันใหญ่เลยค่ะทีนี้เรื่องราวมันก็มีกลุ่มของแคว้นอื่นด้วยนะคะแคว้นศัตรูที่แบบว่าจะต้องเอาตัวนางเอกของพวกเราไปให้ได้แล้วก็ต้องแบบฆ่านะคะนายพลเหวินชูพระเอกของพวกเราให้ตายให้ได้ก็มีการส่งพวกนักฆ่ามาแล้วก็แม้กระทั่งมีรัชทายาทของแคว้นอื่นก็มาเองเลยนะคะแต่ว่าพอมาแล้วก็แพ้พระเอกของพวกเราหมดแหละแล้วก็สติปัญญาของนางเอกของพวกเราก็ช่วยพระเอกด้วยนะคะก็ทำให้ตอนแรกก็กะว่ารัชทายาทต่างแคว้นนั้นน่าจะตายแต่ก็ไม่ตายเพื่อนๆค่ะก็คือมีการพูดคุยกันแล้วก็บอกว่าเป็นพันธมิตรกันดีกว่าก็พอตกลงไว้ชีวิตของรัชทายาทของต่างแคว้นเนี่ยรัชทายาทต่างแคว้นก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะทำแบบสัญญาสงบศึกแบบให้มีสันติภาพกันแล้วก็ไม่ต้องรบประชาชนก็จะได้ไม่ลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรื่องนี้ก็มีผสมผสานหลายอารมณ์เลยค่ะแล้วก็มีเรื่องของการทรยศหักหลังซึ่งไม่ใช่ครั้งเดียวนะคะ ที่ฉากที่ในยุคโบราณน่ะที่จีนโบราณก็มีการทรยศหักหลังซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยเฉพาะเต้อะไรเงี้ยเต้เองก็เต้ก็ยังมาเหนืออยู่นะเรื่องนี้นะคะแล้วก็เกือบไปเต้ก็เกือบจะร้ายสุดแต่ว่าไม่ใช่เพราะว่าในที่สุดแล้วคือเต้อยู่ทีมพระเอกไงพระเอกก็เลยไม่มีอันตรายใดๆแต่ว่าคือด้วยความที่มันอาจจะเป็นมินิซีรีส์เนาะบทมันไม่ค่อยรัดกุมอย่างช่วงฉากสุดท้ายหรืออะไรเงี้ยนะคะก่อนที่นางเอกของพวกเราจะต้องเสียสละแบบเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อที่จะหายไปถ้าตัวเองหายไปแล้วพระเอกจะได้ฟื้นคืนชีพคือพระเอกนั้นโดนเหมือนกับ มีดที่มีพิษด้วยอะไรด้วยก็แทงเข้าโดนหัวใจนะคะนางเอกก็นึกถึงคำย้อนคำทำนายอะไรเงี้ยค่ะนางเอกก็เลยนะคะแบบเอาผ้าสบายนั้นไปแบบปิดเหมือนกับปิดแผลให้พระเอกแล้วตัวเองก็สูญสลายหายไปก็กลับมาที่กรุงเทพมหานครก็เป็นเรื่องราวดีๆเพราะว่าในต่อมาเนี่ยนะคะพระเอกของพวกเราเองก็ทำพันธสัญญาไว้บอกแล้วมาทุกอย่าง <laughs> พันธสัญญาเอาไว้นะคะแบบจะตามนางเอกมาก็มาจริงๆนะคะก็มาจบที่ฉากแบบว่าเป็นโลกปัจจุบันอะไรเงี้ยโอ้ยดี happy มากจับมือกันแล้วก็แนะนำตัวกันใหม่นะสวัสดีฉันชื่อปรียา สวัสดีฉันชื่อหวนซูค่ะก็มาจบกันพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อมาสานต่อเรื่องราวความรักที่ยังไม่จบสิ้นของพวกเขาตามจินตนาการของพวกเราไปนะคะเพราะว่าในส่วนของละครมันจบตรงนี้นั่นเองค่ะก็ไม่ว่าจะมีจุดโหว่หรืออะไรตรงไหนก็ตามนะคะแต่ก็ถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะคะนี่ก็รอผลงานชิ้นต่อไปเนาะไม่แน่นะอาจจะมีนะคะซีรีส์แนวตั้งมากยิ่งขึ้นที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างไทยจีนเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็อาจจะรวมไปถึงซีรีส์แบบยาวๆด้วยเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหใครอยากจะฝากไปถึงท่านรัฐมนตรีเนาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานะคะด้วยความที่ประเทศไทยนั้นอยู่ในแบบอาเซียนเพราะฉะนั้นแล้วภาษาที่ควรจะใส่ไว้ตั้งแต่เตรียมอนุบาลเลยนะคะขอจีนอังกฤษแล้วก็ไทยมาเลยค่ะขอเนี่ยจีนอังกฤษไทยนะคะขอ3ภาษาตั้งแต่ให้น้องๆนะคะที่อยู่เตรียมอนุบาลได้เริ่มแบบคุ้นเคยกับตัวอักษรกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามันจำเป็นมากแล้วเนาะในยุคปัจจุบันนะคะแล้วก็มันจะได้อำนวยความสะดวกด้วยให้กับแบบ เยาวชนรุ่นใหม่ของไทยเนาะเผื่อจะไปทำงานที่จีนหรือว่าอะไรก็ตามเพราะจีนก็เป็นพี่ใหญ่ในแถบเอเชียนี้อยู่แล้วนะคะในแถบอาเซียนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็น่าจะใส่ภาษาจีนลงไปด้วยแล้วก็อังกฤษนี่เราควรจะแบบเป็นเบสิกสุดๆแล้วต้องเรียนคู่มากับภาษาไทยเลยตั้งแต่เริ่มนะคะก็ ฝากไว้ด้วยความหวัง <laughs> ฝากความหวังไว้ด้วยนะคะสำหรับ ชุดใหม่ละกันรัฐบาลชุดใหม่นะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้แล้วก็รอดู ผลงานแล้วก็รอสนับสนุนผลงานของคนไทยที่ไปร่วมงานกับต่างชาตินะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศจีนเพราะว่าคนไทยเราดูอยู่แล้วเนาะซีรีส์จีนนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยท่านใดดูแล้วมีความคิดเห็นเป็นประการใดบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของนักแสดงก็ได้ค่ะทั้งคู่การแสดงเป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็เรื่องของบทละครเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ฉากไหนที่เพื่อนๆประทับใจที่สุดหรือว่าตลกที่สุดอะไรก็ได้ค่ะลงมาในช่องคอมเมนต์เลยนะคะให้ทุกท่านมีความสุขนะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ